ช่วยกันบริการน้ำในด้านศาลาจิมนะครับในศาลาเป็นขาดแคลนน้ำช่วยกันยกน้ำไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟให้เพื่อนจิมเนอร์ ครับช่วยกันเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าในด้านศาลาจิมนะครับ บรรดาพี่น้องคณะสถานตอนนี้นะครับก็กำลังร่วมขบวนแห่องค์พาพระกฐินนะครับ ซึ่งก็กำลัง เวียนรอบพระอุโบสถรอบนี้เป็นรอบที่สามรอบสุดท้ายนะครับ เพื่อจะได้รวบรวมจตุปัจจัยนะครับทำการก่อร่างสร้างศาลาจตุรมุขซึ่งตอนนี้ก็กำลังก่อร่างสร้างอยู่ยังบัดสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ วันนี้ก็คณะศรัทธาเขาได้ร่วมจิตร่วมใจกันนะครับ จัดดาตั้งองค์พระพระกฐินขึ้นมาจาก พุทธนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับร่วมกับบรรดาพี่น้องต่างจังหวัดคือพี่น้องที่มาจากจังหวัดนครปฐม ตลอดถึงพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดระนองนะครับ ได้ร่วมทำบุญทอดองค์พระพระกฐินในวันนี้นะครับ เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน